วันนี้จิตอาสาสายมู ขอนำทุกคนมามูกับอีกหนึ่งสถานที่ นั่นก็คือ วัดพิพัฒน์มงคล วิจิตรเชิงศิลปะโบราณแห่งสุโขทัย วัดพิพัฒน์มงคลตั้งอยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัด แต่เดิมวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างกลางทุ่งนา สันนิษฐานว่าเป็นวัดมาก่อนประมาณ เจ็ดร้อย ปี เป็นสถานธรรมชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศไทย และยังเป็นแหล่งสถานที่ศึกษาเชิงพุทธศาสนา และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ด้วยความวิจิตรเชิงศิลปะโบราณทรงไทยล้านนา เช่น โบเรือนแก้ว วิหารล้านนา พระพุทธรูปทองคำ ศิลปะสมัยกรุงสุโขทัยที่ประดิษฐานและสร้างชื่อเสียง โด่งดังมาควบคู่กับวัด จึงเป็นสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปสุโขโพทอง ซึ่งเป็นทองคำแท้ มีอายุยาว ห้าร้อย ปี หนัก เก้า กิโลกรัม มีพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุลากขวัญ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา โดยสมเด็จ พระมหานายกสมเด็จพระสังฆราชลังกาในนครแคนดี้ ได้นำมาประดิษฐานเป็นถาวรที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด